JK โนขอนำเสนอที่ดินวิวภูเขานะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะและอยู่ไม่ไกลกรุงเทพด้วยนะคะ ที่ดินจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะทุกท่าน เป็นที่ดินบรรยากาศดีๆนะคะ โอบล้อมด้วยธรรมชาติค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดง น้ำไฟมีพร้อมเลยนะคะ เนื้อที่ขนาด 100 ตารางวาค่ะ ราคาเพียง 199,000 บาทเท่านั้น ราคานี้ฟรีล้อมรั้วด้วยนะคะ และยังฟรีค่าโอนให้อีกด้วยค่ะ ที่ดินตั้งอยู่ตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นที่ดินจัดสรรแบ่งล็อกค่ะทุกท่าน ห่างจากถนนทางหลวงชนบทสพ3019 200 เมตร เดินทางสะดวก และในพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ มีตลาดนัดทุกวันค่ะ อยู่ใกล้ร้านค้านะคะ มีเพื่อนบ้านด้วย มีไฟฟ้านะคะ สนใจโทรคุยสอบถาม นัดดูพื้นที่แปลงจริง หรือว่าต้องการคุยรายละเอียดต่างๆนะคะ ท่านโทรติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์เข้าไปก็ได้เช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ